จากความเดิมตอนที่แล้ว พวก toriko ได้เดินทางมาถึง area ที่ เจ็ด ทวีปแห่งขุนเขา เพื่อตามหาแพรซุปในฟูคอสของอากาเซีย เพื่อนำไปช่วยชีวิตโคมัตสึ ในระหว่างนั้นก็ได้ต่อสู้กับเหล่าวานรที่ปกครองพื้นที่ จนสามารถเอาชนะปรมาจารย์กอริทอส และทำลายห่วงโซ่อาหารที่ไร้เหตุผลลงได้ ในตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางไปยังภูเขาร้อยจี สถานที่อยู่อาศัยของราชันวานรเบมบิน่า มาดูเหตุการณ์ต่อไปกันครับ ภูเขาหินกระโดดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เป็นของขึ้นชื่อของโลกกรูเม่ มันคือเหตุการณ์ที่มีภูเขาสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร กระดอนบนผิวทะเลด้วยความเร็วหนึ่งมัค โดยความเร็วไม่ลดลงเลย เป็นระยะทางกว่า สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรรอบโลก และในระหว่างนั้นภูเขาก็จะสึกกร่อนด้วยลม อุณหภูมิ จนมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ภูเขาที่กระเด้งไปรอบโลกก็จะกลับมาที่เดิม แต่ขนาดของมันจะลดลงจนกลายเป็นเพียงก้อนหินก้อนเล็กๆเท่านั้น ว่ากันว่าเหตุการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่รู้สาเหตุแน่ชัด แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงการเล่นฆ่าเวลาของราชันวานรเท่านั้น เวลาที่เบมบีน่ารู้สึกเบื่อ มันจะขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อมองหาภูเขาที่มีรูปร่างพอเหมาะ จากนั้นก็จะตัดภูเขาลูกนั้นออกมา และนำไปปาลงมหาสมุทร เหมือนกับที่เด็กๆชอบนำเอาก้อนหินมาปาลงน้ำให้มันกระเด้งไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือการเล่นฆ่าเวลาของราชันวานร ราชันที่เป็นเด็กมีปัญหาที่สุดในแปดราชัน อีกด้านหนึ่ง ได้เกิดการจลาจลของพวกลิงที่หิวโหย เมื่อกฎการกินได้พังทลายลง พวกมันก็สามารถกินทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างอิสระ พวก toriko กำลังพูดคุยกับกากะในเรื่องของแพร อันที่จริงแล้วการที่สัตว์และพืชบนทวีปนี้มีขนาดใหญ่โต ทั้งหมดก็เป็นเพราะแพร แพรคือซุปที่ไหลลงจากต้นเบิร์ดคลายที่อยู่ใกล้กับภูเขาร้อยจี สารอาหารในแพรนั้นมีปริมาณมหาศาล เมื่อแพรไหลลงสู่พื้นทวีปจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเติบโตขึ้นจนมีขนาดมหึมา และเมื่อบูไนโตรรู้เข้าจึงคิดที่จะแย่งชิงแพรออกมาจากทวีปนี้ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะทวีปแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกซานโดริโกที่จะคอยขัดขวางผู้ที่บุกรุกเข้ามา พวก toriko เดินทางไปยังเนินเขาซีโร่ สถานที่อยู่ของต้นเบิร์ดคลาย ภายใต้ต้นไม้ใหญ่เต็มไปด้วยสิ่งสวยงามคล้ายกับดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน มันถูกเรียกว่า Stardust Tree เป็นหนึ่งในสถานที่ที่งดงามที่สุดในโลกโครเม สิ่งที่เหมือนกับดวงดาวที่กำลังส่องแสงอยู่นั้น ก็คือสิ่งที่วานรคินตะเมนดรินใช้เพื่อเกี้ยวพาราสีเพศตรงข้าม หรือจะพูดง่ายๆ ก็คืออัณฑะของมันนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอ สิ่งนี้ยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง นั่นก็คือ แพร ซุปในฟูคอร์สของอาคาเซีย และเมื่อพวกเขาเดินทางผ่านเนินเขาซีโร่มาแล้ว ก็พบเข้ากับทุ่งที่เต็มไปด้วยดอกซานโดริโกะ ดอกไม้พวกนี้เป็นดอกที่ขึ้นจริงตามธรรมชาติ หากใครไปแหย่มันเข้าสักนิดละก็ พวกเขาคงจะต้องตายกันหมด และแล้วพวก toriko ก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมาย นั่นก็คือภูเขาร้อยจี ภูเขาที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างลงมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ลอยอยู่บนฟ้าก็ตาม เมื่อร่างกายต้านทานแรงดึงดูดไม่ไหว มันจะถูกดูดจนเข้าไปในพื้นดินและกลายเป็นซากทันที toriko ได้ลองทดสอบพลังของเขาในพื้นที่นี้ดู แต่ก็ยังไม่ทันไรก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น จู่ๆ ราชันวานรเบมบีน่าก็ได้มาอยู่ตรงหน้าเขา toriko ไม่รอช้ายิงเลเซอร์วัดระดับทันที แล้วทุกคนก็ต้องตกใจ เมื่อราชันวานรนั้นมีระดับความยากถึง หกพัน ซานี่ไม่เชื่อในสายตาตัวเอง เขาจึงกระพริบตา และในเสี้ยววินาทีนั้นที่ตาของเขาปิดไป มันเป็นเวลาเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที แต่ช่วงเวลานั้นเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เมื่อซานี่ลืมตาขึ้น ก็พบเข้ากับเศษอวัยวะของเพื่อนๆ ที่กระเด็นอยู่กลางอากาศ สีหน้าของซานี่เต็มไปด้วยความเสียใจ เขาเจ็บใจตัวเองที่หลับตาลงต่อหน้าศัตรูที่ร้ายกาจอย่างราชันวานร มันเป็นเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขา แต่เมื่อหันไปมองอีกที อวัยวะทั้งหมดนั้นล้วนเป็นหุ่นพิษที่โคโค่สร้างขึ้นทั้งสิ้น และซานี่ก็พบเข้ากับโคโค่ที่มีอาการสั่นกลัวอยู่ โคโค่บอกว่าก่อนที่จะถูกเล่นงาน เขาได้เห็นลางมรณะจึงได้สร้างหุ่นพิษเอาไว้ ซานี่ โคโค่ และอีอายได้ออกตามหาทุกคนจนครบ กากะได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง เมื่อซีบราพยายามที่จะต่อยมัน มันก็คิดว่ากำลังเล่นเป่ายิงฉุบอยู่ และเมื่อเบมบีน่าชนะ มันจึงชี้นิ้วให้ซีบราหันไป แต่แรงลมที่เกิดขึ้นจากปลายนิ้วของราชัน ทำให้คอของซีบรานั้นหมุนไปหลายรอบจนหลุดออกมา ส่วน toriko ถูกเล่นงัดข้อจนแขนขาด โคโคโดนแทงเข่าจากทางด้านหลังจนขาขาดทั้งสองข้าง และสุดท้ายเมื่อซานี่หลับตาอยู่ เบมบิน่าจึงคิดว่าเขากำลังเล่นซ่อนหา ก็เลยวิ่งไปหาที่ซ่อน แต่ในตอนนั้นกากะได้ปล่อยเกสรของดอกซานโดริโกใส่เบมบิน่า จึงทำให้มันจามออกมา จึงทำให้ทุกคนกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง และวิธีเดียวที่พวกเขาจะต่อกรกับราชันวานรได้ ก็คือต้องเรียนวิชาเอ็นบุ ซึ่งเป็นวรยุทธ์ที่ราชันวานรคิดขึ้น เพื่อถ่ายทอดส่งต่อให้กับคนอื่นๆ เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีลิงที่แข็งแกร่งพอจะเล่นกับมันได้ พวก toriko ได้เริ่มฝึกวิชาทันที เพราะมีเวลาไม่มากแล้ว พื้นฐานของเอ็นบุก็คือการควบคุมเซลล์ของตัวเองให้ไปในทิศทางเดียวกัน โดยปกติแล้วเซลล์ในร่างกายจะเคลื่อนไหวตามใจตัวเองอย่างไม่มีกฎเกณฑ์ แต่เมื่อฝึกวิชาเอ็นบุจะต้องทำให้เซลล์เหล่านี้เคลื่อนไหวได้เหมือนกันทั้งหมด ซึ่งสิ่งแรกที่พวกเขาควรจะทำได้ ก็คือการบังคับให้เซลล์ของตัวเองหลบแรงโน้มถ่วงร้อยจีให้ได้ ถ้าทำได้พวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตบนภูเขาร้อยจีได้อย่างสบายๆ เหมือนอยู่บนพื้นโลกปกติ พวกเขาจะฝึกวิชาพื้นฐานโดยใช้เจ้าสิ่งนี้ มันคือกิ้งกือบีบีที่มีคุณสมบัติสามารถหนักขึ้น เร็วขึ้น หรือบางทีก็จะปล่อยพิษออกมา ซึ่งวิธีการนั้นก็คือจะต้องโยนกิ้งกือพวกนี้ขึ้นไปและควบคุมมันให้ได้ เพราะบางทีโยนมันขึ้นไปแล้ว มันก็อาจจะเบาเหมือนปุยนุ่น และบางครั้งมันก็อาจจะหนักขึ้นจนยกไม่ไหว หรือหากว่ามันปล่อยพิษออกมา ก็จะต้องปล่อยมือออกภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ไม่เช่นนั้นมืออาจจะละลายได้ วิธีการนี้ถือว่ามีความยากในระดับสูงมาก และการจัดอันดับความแข็งแกร่งของวานรก็จะใช้วิธีการนับจำนวนกิ้งกือที่โยนได้เช่นเดียวกัน โดยมือใหม่นั้นจะต้องโยนให้ได้อย่างน้อย สาม ลูก ส่วนระดับปรมาจารย์นั้นสามารถโยนได้ถึง ห้าสิบ ลูก กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถควบคุมเซลล์ของตัวเองได้แม้แต่นิดเดียว และทันใดนั้นเอง ราชันวานรที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ และเมื่อไม่มีใครมาตามหามัน เบมบิน่าจึงโมโหและปล่อยจิตสังหารออกมาชั่วขณะ และเสี้ยววินาทีนั้นที่จิตสังหารได้แพร่กระจายไปทั่วภูเขา พวก toriko สัมผัสได้ถึงความตายของตัวเองทันที และในตอนนั้นเซลล์ของพวกเขาก็เกิดอาการตกใจพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย จึงทำให้พวก toriko จับความรู้สึกนี้ได้และสามารถควบคุมเซลล์ของเขาได้ในที่สุด และหลังจากนั้นเพียงไม่นานก็สามารถควบคุมกิ้งกือบีบีได้ถึง ห้าสิบ ตัว ก้าวข้ามระดับปรมาจารย์ได้ในทันที จากนั้นพวกเขาได้ย้ายที่ไปฝึกบนภูเขาร้อยจี ด้วยผลจากการฝึกทำให้พวกเขาสามารถเคลื่อนไหวบนแรงดึงดูดร้อยจีได้อย่างสบายๆ และเมื่อพวก toriko เดินทางมาถึงก็พบเข้ากับฝูงลิงจำนวนมากมายที่ถูก อี ไอ พามา ลิงพวกนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเอ็นบุที่จะมาช่วยพวกเขาฝึกซ้อม และตลอดทั้งวันพวกเขาก็ได้ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ก่อนที่จะไปสู้กับราชันวานรในวันถัดไป มาดูทางฝั่งโลกมนุษย์กันบ้างครับ หมึกพาหนะได้ไปกับโลกมนุษย์และโลกกรูเม่หลายครั้งแล้วเพื่อส่งเสบียงอาหาร และในจำนวนนั้นก็มีแอร์อยู่ด้วย เมื่อเหล่าอัศวินจากโลกมนุษย์ได้กินแอร์เพื่อเพิ่มพลังแล้ว พวกเขาก็รีบเดินทางมายังโลกกรูเม่ทันทีเพื่อไปสมทบกับพวก toriko บูรันจิก็ได้มายังหุบเขาใต้ทะเลเพื่อนำแอร์มาส่งให้กับมิโดระตามที่ได้รับปากกับ toriko เอาไว้ ในตอนที่ราชันเบมบิน่ารู้สึกง่วง มันจะกระโดดเบาๆ แค่เพียงหนึ่งวินาทีก็พุ่งทะลุชั้นสตราโตสเฟียร์ซึ่งสูงถึง ห้าสิบ กิโลเมตร และทะลุไปยังชั้นเทอร์โมสเฟียร์จนเกือบจะหลุดออกไปนอกอวกาศ เบมบิน่าจะนอนหลับบนเตียงละอองดาว ภายใต้ท้องฟ้าจำลองตามธรรมชาติ เมื่อพวก toriko ได้ขึ้นไปยังยอดเขา ก็พบเข้ากับเวทีขนาดใหญ่ และทันใดนั้นก็ได้มีวัตถุบางอย่างตกลงมาบนพื้น นั่นคือราชันวานรที่ตกลงมาจากชั้นบรรยากาศ พวกเขาไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปแม้แต่วินาทีเดียว พร้อมรับมือกับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีที่อันตรายที่สุดในโลก เบมบิน่าพุ่งตัวเข้าไปหาซีบราอย่างรวดเร็ว เซลล์ของเขาเตรียมพร้อมเต็มที่และหันตามมือของราชันวานร โคโค่ถูกแทงเข่าที่ข้อพับจนกระเด็นล้มลง และในขณะที่ toriko กำลังงัดข้อกับเบมบิน่าอยู่นั้น ซานี่ก็ได้โผล่มาและได้บอกกับราชันเบมบิน่าว่าหาเจอแล้ว ราชันวานรตกใจเล็กน้อยที่มีคนสามารถเล่นกับเขาได้โดยไม่เสียชีวิต ลิงกว่า ห้าพัน ล้านตัวได้มารวมตัวกันเพื่อชมการต่อสู้ของราชันวานร ทวีปแห่งนี้ทุกๆร้อยปีจะมีการจัดเทศกาลที่ปรมาจารย์ด้านวรยุทธ์จะขอท้าสู้กับราชันวานร มันเป็นโอกาสที่ผู้มีฝีมือจะได้ขึ้นครองบัลลังก์แห่งแปดราชัน ถ้าหากเอาชนะราชันวานรได้ เทศกาลนี้มีชื่อเรียกว่า Monkey Festival โดยการแข่งขันบนเวทีจะเปลี่ยนไปทุกครั้ง มีทั้งซูโม่ มวยสากล ส่วนในครั้งนี้จะเป็นมวยปล้ำ แต่ในตอนนี้ทุกคนยังไม่พร้อม เพราะอาการบาดเจ็บจากการเล่นเมื่อครู่ยังไม่หายดี โดยเฉพาะกับโคโคที่ถูกเจาะยางอย่างหนักจนทำให้เขาลุกไม่ขึ้น และในตอนนั้นเอง ราชันวานรได้ขึ้นไปบนเวที มันได้สั่นระฆังแพร ซึ่งก็คืออัณฑะของมันจนเกิดเป็นเสียงไพเราะที่ไม่เข้ากับรูปร่างเอาเสียเลย แต่เพียงแค่ได้ยินเสียงของแพร ร่างกายของพวก toriko ก็ฟื้นฟู ในตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะแข่งขันมวยปล้ำกับราชันวานรแล้ว โดยคนที่จะเริ่มเล่นก่อนก็คือสานี เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น สานีก็ถูกเหวี่ยงใส่เชือกทันที เบมบิน่าตั้งท่าจะทำลาเลียแต่ซีบ้าได้เข้าล็อกแขนเอาไว้ สานีจึงเด้งกลับมาพร้อมใช้หมัดเอ็นบุอัดเข้าเต็มๆร่างกายของเบมบิน่า และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้มังงะโซไซตี้ก็ขอลากันไปก่อน ถ้าหากว่าดูแล้วชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ